สวัสดีครับ พบกันใน อี พี สอง นะครับสำหรับการใช้คีย์ลัดนะครับของ Microsoft Word นะครับซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบห้า คีย์นะครับใน อี พี หนึ่ง นะครับก็ได้นำเสนอไปแล้ว ยี่สิบสอง คีย์นะครับยังเหลืออีก ยี่สิบสาม คีย์นะครับ ซึ่ง เราจะได้เรียนรู้กันใน อี พี สอง นี้นะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับคีย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับก็คือ Control Shift แล้วก็บวกนะครับ นะครับหมายถึง พิมพ์ตัวอักษรตัวยกนะครับ เดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ สมมุติว่าต้องการที่จะให้ x ยกกำลังสองนะครับแล้วก็ ให้ สอง เป็นตัวยกนะครับก็คลุมเลขสองนะครับจากนั้นกด Control Shift แล้วก็ บวกนะครับ เห็นไหมครับ เลขสองก็จะยกขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็คือ Control เท่ากับ Control เท่ากับก็คือพิมพ์ตัวอักษรตัวห้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเอาเหมือนเดิมนะครับ x สอง เหมือนเดิมนะครับเราต้องการที่จะทำให้สองเป็นตัวห้อยนะครับ เราก็คลุมดำที่สองนะครับ จากนั้นนะครับกด Control แล้วก็เท่ากับนะครับเห็นไหมครับเลขสองก็จะห้อยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับต่อไปนะครับคีย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับก็คือ Control Enter นะครับอันนี้หมายถึง ขึ้นหน้าบรรทัด ในหน้ากระดาษใหม่นะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ถึงตรงนี้นะครับ เราอยากจะให้มันไปขึ้นหน้าใหม่เลยนะครับอันนี้มันอยู่ที่หน้าหนึ่งนะครับเราอยากจะให้มันขึ้นไปหน้าสองเลยนะครับเราก็กด Control จากนั้นกด Enter เห็นไหมครับเคอร์เซอร์ของเราก็จะนะครับเด้งมาอยู่ที่หน้าสองแล้วนะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับหน้าสองเห็นไหมครับ ต่อไปคีย์ที่ ยี่สิบหก นะครับก็คือ End นะครับ หมายถึง ไปที่ตำแหน่งสุดท้ายของบรรทัดนะครับเช่นผมอยู่ที่ อาจจะเคอร์เซอร์อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเรากดปุ่ม End นะครับเคอร์เซอร์ก็จะย้ายไปอยู่ที่ ตัวสุดท้ายของบรรทัดเห็นไหมครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ กด End ปุ๊บมันจะ เคอร์เซอร์จะเลื่อนไปอยู่ตัวสุดท้ายนะครับของแต่ละบรรทัดนะครับต่อไปนะครับคีย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็คือ เอฟ สิบสอง นะครับ เอฟ สิบสอง ก็คือ เปิดหน้าต่าง Save As แทนที่ผมจะคลิกปุ่ม Office นะครับแล้วก็มาที่ Save As นะครับหรือว่าบันทึกเป็นตัวนี้นะครับผมก็สามารถกด เอฟ สอง ได้เลยนะครับ เอฟ สอง นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับหน้าต่างบันทึกเป็นก็จะขึ้นมาให้เราแล้วเราก็ทำการบันทึกต่อไปนะครับคีย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับก็คือ ปุ่ม Home นะครับก็คือไปยังส่วนเริ่มต้นของบรรทัดนะครับ สมมติว่า cursor อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ากดปุ่ม Home ปุ๊บ cursor จะย้ายไปอยู่ ตัวแรกนะครับของในแต่ละบรรทัดนะครับเช่นอยู่บรรทัดที่สาม กด Home ก็จะไปอยู่ตัวแรกของบรรทัดที่สามนะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็คือ Page Up หมายถึง เลื่อนหน้าจอไปด้านบน หนึ่ง หน้าจอสมมุติว่าอยู่ที่ สมมุติว่าเราทำงานอยู่ที่หน้า สาม อย่างนี้นะครับ cursor อยู่อยู่ที่หน้า สาม อย่างนี้นะครับ ถ้าเรากด Page Up นะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หน้าสองนะครับดูครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปหน้าสอง กดอีกปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้ง ไปที่หน้าหนึ่งนะครับ จะขึ้นไป อ่าโอเค ต่อไปนะครับ คีย์ที่ สามสิบ นะครับ ก็คือ Page Down นะครับ หมายถึงเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง หนึ่ง หน้าจอนั่นเองนะครับ ก็ตรงข้ามกับ Page Up นะครับ Page Down นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนลงมานะครับทำให้เราเลื่อนได้เร็วขึ้นนะครับ นะโอเคนะครับ ต่อไป คีย์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือ Print Screen นะครับ Print Screen ก็คือการ จับภาพหน้าจอนะครับ นะครับ การจับภาพหน้าจออ่ายกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะ จับภาพหน้าจอภาพนี้นะครับออยากจะแคปหน้าจอภาพนี้นะครับ ผมก็กดปุ่ม Print Screen หนึ่งครั้งปุ๊บจากนั้นเอาไปวางที่ Microsoft Word กด Ctrl V เลยก็ได้นะครับ Ctrl V วางปุ๊บที่เราแคปหน้าจอเมื่อกี้นะครับ มันก็จะ ทำการวางให้กับเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ครอบตัด นะครับนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนหรือที่จะตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้ เห็นไหมครับ ก็จะได้ส่วนที่เราต้องการนะครับ นี่ได้ส่วนที่เราต้องการแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ต่อไปคีย์ที่ สามสิบสอง นะครับ ก็คือลูกศรนะครับ ปุ่มลูกศรที่อยู่ในคีย์บอร์ดนะครับ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ลูกศร ชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเลื่อนเคอร์เซอร์ ขึ้น ไปทีละบรรทัดนะครับอ่านี่ขึ้นไปทีละบรรทัด นะครับ ต่อไป คีย์ที่ สามสิบสาม ก็คือลูกศรชี้ลงนะครับ ก็คือเลื่อนเคอร์เซอร์ลงทีละ หนึ่งบรรทัด ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ที่ สามสิบสี่ นะครับ ก็คือ ลูกศรชี้ทางขวานะครับนะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางด้านขวาทีละหนึ่งตัวอักษรนะครับ อ่าต่อไปคีย์ที่ สามสิบห้า นะครับ ก็คือลูกศรชี้ทางซ้ายนะครับ ก็คือเลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางซ้ายนะครับ ทีละ หนึ่ง ตัวอักษรนะครับคีย์ต่อไปนะครับเป็นคีย์ที่ สามสิบหก นะครับ ก็คือ alternate shift T นะครับ หมายถึงแทรกเวลาปัจจุบันลงในเอกสารนะครับสมมุติว่าผมอยากจะแทรกเวลาลงตรงนี้นะครับผมก็เอาเคอร์เซอร์มาวางจุดที่เราต้องการจะแทรกนะครับ จากนั้นก็กด alternate shift แล้วก็ T นะครับเห็นไหมครับ เวลาก็จะถูกแทรกมา ต่อไปคีย์ลัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ alternate shift เอฟ เจ็ด นะครับ ก็คือเปิด dictionary ของ Word นะครับเดี๋ยวผมจะกด alternate shift เอฟ เจ็ด ปึ๊บ เห็นไหมครับ dictionary ก็จะเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ปุ่มที่ สามสิบแปด นะครับ ก็คือ Control End นะครับ หมายถึงย้ายเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุดของเอกสารนะครับ ไม่ว่าเคอร์เซอร์จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรากด Control End ปึ๊บนะครับ มันจะเลื่อนเคอร์เซอร์มาอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ หรือว่าหน้าสุดท้ายของเราเลยนะครับเห็นไหมครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง หน้าเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะย้ายมาอยู่หน้าสุดท้ายให้กับเราเลยนะครับต่อไปคีย์ที่ สามสิบเก้า นะครับ ก็คือ Control Home นะครับ หมายถึงย้ายเคอร์เซอร์ไปยังจุดเริ่มต้นของเอกสารนะครับ ก็คือตรงข้ามกับตัวเมื่อกี้นะครับ Control Home นะครับปึ๊บมาเคอร์เซอร์ก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ที่ตัวแรกนะครับ ไม่ว่าเคอร์เซอร์จะอยู่หน้าไหนสมมติเคอร์เซอร์อยู่หน้าสามเรากด Control Home ปึ๊บเห็นไหมครับเคอร์เซอร์จะย้ายมาอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ก็คือหน้าหนึ่งแล้วก็ตัวอักษรตัวแรกด้วยนะครับนะโอเค ต่อไปนะครับคีย์ลัดที่ สี่สิบ นะครับ ก็คือ Control Alternate S นะครับ หมายถึงแยกหน้าต่างเอกสารนะครับแยกหน้าต่างเอกสารเป็นแบบไหนนะครับเรากด Control Alternate S ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะมีตัวแยกขึ้นมาให้เรานะครับ เราสามารถเลื่อนตัวแยกไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับสมมติว่าผมอยากจะแยกเอาสักประมาณกึ่งกลางตรงนี้ปึ๊บนะจากนั้นเราก็คลิกนะครับ มันก็จะแยกให้กับเราแบบนี้นะครับด้านบนนะครับ มันก็จะสามารถเลื่อนได้นะครับด้านล่างนะครับเลื่อนได้นะครับ เลื่อนดูได้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นการแยกเอกสารให้กับเรานะครับ เราอยากให้มันหายไปนะครับ อยากให้ตัวแยกหายไปแล้วก็กด Ctrl Alternate S อีกครั้งหนึ่งนะครับการตัวแยกก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ลัดที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือ Alternate Tab นะครับ ตัวนี้หมายถึง สลับไปยังหน้าต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราเปิดใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่นะครับ มีอยู่หลายหน้าต่างเลยทีเดียวนะครับ ที่เราอาจจะเปิด ใช้พร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ alternate tab เพื่อที่จะสลับหน้าต่างเหล่านั้นนะครับ กด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด tab หนึ่งครั้งนะครับ ขณะที่กด tab หนึ่งครั้งนะครับเราก็กด alternate ค้างไว้อยู่นะครับ จากนั้นก็กด tab เลื่อนเพื่อเลือกหน้าที่เราต้องการ เช่นผมอาจจะอยากจะ ไปหน้า Google นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อย ปล่อย alternate ปุ๊บ มันก็จะย้ายมาที่หน้า Google ให้กับผมเลยเห็นไหมครับ ผมอยากจะไปหน้าอื่นนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด alternate แล้วก็ tab แล้วก็ไล่แท็บไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะให้มันมาหน้างานตัวนี้เราก็ปล่อยปุ๊บ อ่า มันก็จะมาเข้าสู่หน้า งานของเรานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ลัดที่ สี่สิบสอง นะครับ ก็คือ Control เอฟ สิบ นะครับ Control เอฟ สิบ ก็คือการย่อขยายหน้าต่างนะครับ อ่า สมมติว่าเราทำงานอยู่หน้านี้นะครับ กด Control เอฟ สิบ ปุ๊บ เห็นไหมครับ หน้าต่างของเราก็จะถูกย่อให้เล็กลง นะครับ กด Control เอฟ สิบ อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขยายนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มลัดที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็คือ Control เอฟ เก้า นะครับ Control เอฟ เก้า ก็คือใส่เครื่องหมายปีกาให้กับเอกสารนะครับ นี่ครับ ตรงนี้สมมุติว่าผมอยากจะใส่เครื่องหมายปีกาให้กับเอกสารนะครับ กด Control เอฟ เก้า เลยครับ ปึ๊บ นะเห็นไหมครับ ปีกาก็จะ ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการไป อ่า นะครับ ใส่ปีกาซ้อนกันก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ลัดที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ Control Alternate I นะครับ ก็คือการสลับไปยังหน้าตัวอย่างก่อนพิมพ์ นะครับ อ่ะ มาลองกันเลยนะครับ Control Alternate แล้วก็ปุ่ม I นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเข้าสู่โหมด ตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะ เห็นไหมครับ ว่าแต่ละหน้ามันจัด โอเคหรือยังนะครับ ก่อนที่เราจะพิมพ์นะครับ ต่อไปนะครับ คีย์ลัดปุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือ ตัวที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือ Control เอฟ หนึ่ง นะครับ Control เอฟ หนึ่ง ก็คือการขยายหรือยุบริบบอนนะครับ ริบบอนก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเรากด ถ้าเราอยากให้ริบบอนตัวนี้มันหายไป เราก็กด Control เอฟ หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ริบบอนก็จะหายไป อยากให้มันกลับมาคืนก็กด Ctrl เอฟ หนึ่ง เหมือนเดิม มันก็จะออกมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับปุ่มลัดทั้ง สี่สิบห้า ปุ่มนะครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นปุ่มลัดที่เราใช้บ่อยนะครับสำหรับโปรแกรม Microsoft Word ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ การที่เราได้เรียนรู้ปุ่มลัดต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้อย่าง สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตาม นะครับ พร้อมรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ จากร้านสาระ DeeDee ของเราสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ